มันมือนีดาผ้าบางเห็ดยาเด้อจ้านี่เป็นเห็ดยาหรือว่าเห็ทดที่ใส่ในการยอมเด้อพี่น้องจ้าบางคนเพิ่นจะใส่ในการยอมเนาะ นี่นาะจ้าดอกนี่ดอกเทาเลยเนาะก็ล่างเกิดไม่กันมี่พี่น้องนี่กะล่งเปิดเกิดไม่เนาะจ้า,จาเบื้องสปอของเพื่อนนาะสปอของเพื่อนเกิดเต็มหนึ่งพี่น้องจ้าดามีความคิดแพงๆมาล่องอภิยอมผมมึงจะเป็นทาบอพี่น้องพี่น้องเมือน่เนี่ยอาคือไอ เฮ็ดนั่งป่าเด้อพี่น้องที่จะก็เดินออยเติมมัทสรูมนะคะพร้อมจะเกิดพี่น้องจะแก้ป่วยได้นองจ้ะแต่ว่ากระหูนองจ้ะว่ามองนีละว่าสันเอ่อ i k n o w sure how long it can be pickable กจเขาจะลุกโซสมอน Yeah do we wait and get them Yeah we can't get them later No but we I cannot pick l h k t e t h e r we can't t o someone to do like ะ h a t Butino's in the p a r t ดูนะคะ Yeah, it would be like, like tomorrow they'd be prime, right? Yeah. I guess uh, we got the grow so Did you think get hit by lightning or what? This tree's just dead. No, I mean this part. No, it just, just, just fell away. It's just been dead for a long time. Oh, I see. Oh, let see up here. any. am we couldn't cut out the log and take it home like that. You see this one? Yeah, Yeah. No, I mean in I think here, I You'd have to come back tomorrow to get those. Oh, it's okay. It's good enough for Luke. niin เออโซ่ยูโน i ในต้ e e อ็มยูนันใช่ใช่ใช่ใอ่ใช่ใช่ใช่ใพ่ใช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 ่ y ช่ใช่ใช o h Yeah Nice And the one is it. Yeah, <laughs> This beautiful, perfect That's side. Really nice, yeah. yeah, it's a very big guy. Yeah. And this small one. Yeah, yeah. looking more. Yeah, good. You know. Found a no little treasure. <laughs> <laughs> it's oh. a golden oyster mushroom. Golden yeah, it's golden oyster mushroom. You it's see. on that kind of dead tree? Uh, Yeah ดม่อซืออิกต Yeah it's from that tree yeahYeah แม่พ hmm. mm ี่น Golden Oyster m u s h r o o นะคะเออนจานฮอนดเพลสัง่งโเดลุมนําพี่น้องนั่งเดลุมมน้ำนอนในดอกในดอกบานลพี่น้องด้เด่นเพอร I know somehow I feel that area I should find something. as why, can you pick this, please? Yeah. Let me get the bottom. One yeah, first. we don't have anything to cut yet. It's okay. It up. I keep eye on that. Um, uh, the log that they grow around the house too. Yeah, awesome, huh? yeah I found some kind. Under of mushroom is a is a. Yeah. Yeah it's eagle wing mushroom. eagle wing mushroom over there. eagle -wing. The wing mushroom here, okay, let me do this. i'm going to. yeah, you can put it in my bag. okay. yeah, just going to... yeah. can point. you give me the phone, please? thank you. Yeah. <laughs> Today is a good number for one meal. yeah, it's a perfect let's see how many i got. ก็ดีนะโียวโฟวันเพอร์สพี่น้องดามาเจอเนี่ยนะคะทุกคนเห็ดปีกเหี่ยวนะคะดูมือนะคะดูมือดูมือนางจับแล้วก็ดูดอกเห็ดน,นะคะทุกคนจะ้ะเนี่ยเห็ดปีกเหี่ยวนะคะทำไมเกิดดอกเดียวนางทำไมทำไมไม่มีเพื่อนมีฝูงนะคะเพราะว่าปกติดาจะเห็นเขาเกิดเป็นกลุ่มนะคะทุกคนดูนะคะ เทียบกับมือของนางนะคะดอกใหญ่เบิ่มกินได้รสชาติอร่อยถ้าเป็นดอกอ่อนถ้าเป็นดอกแก่ตัดเฉพาะริมนะคะจากคลิปที่แล้วดาก็ตัดริมแล้วก็ไปทําซุปก็อร่อยค่ะแต่ว่าคลิปนี้ดามไม่ตัดคะ่ะเพราะว่าดามไม่ได้เอาเม็ดมาด้วยแล้วก็ไม่อยากจะไปทั้งดอกนะคะก็ปล่อยให้เขาเจริญเติบโตแล้วก็แพร่พันุ์ขยายพันธุ์นะคะวันหลังเราก็มาดูเพราะว่าเขาจะ เกิดในจุดที่เขาเคยเกิดเป็นระจำจ้ารู้จุดแล้วก็มาชมบ่อย,อยมาแวะดูบปล่อย,อย,อยเผื่อเขามีดอกอ่อนๆน,นะคะคนดาเชียรหัวของดากับดอกเห็ดนะคะทุกคนเนี่ยนะคะดอกใหญ่เบอเริ่มมากเลยค่ะเห็ดอา่าปีเกเหย่ยวนะคะทุกคนปีเกเหย่ยวของแท้ต้องดอกใหญ่ๆแบบนี้ค่ะทุกคนเคาะเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะให้สปอร์เขาร่วงหล่นทุกคนเนี่ยเขาเริ่มร่วงสปอร์แล้วนะคะเนี่ย นี่จีเซเวียเป็ลูกกรเพือนลูกกระพือนแชมเดอะวอตไอพิกแม่บีบวิเคาะจะเกิตจริงโอนสปอร์ร่วงหลดตีนิ่มเลยพี่น้องโอเคค่ะเล่นก็เห็นแล้วไปดูต่อนะคะดาจะไปเก็บผักอ่ะยอดตะกระเตีนค่ะทุกคนจ้ะไปเก็บยอดตะกระเตีนกันนะคะพี่น้องดามาเจอแล้วนะคะพี่น้องเนี่ยยอดอ่าตะกระเตีนนะคะยาตะกระเตีน จะควยโอนแต่จะดูคันพี่กบอกะลาเวอร์บิเทตี้ชูกันจันอายนะทีมย่คที่มีโนครอดสามีหอนถอดเสือสันดาเก็บดอกน้ำน้อยากพี่น้องอันเมื่อนี้อากาศหอนอบอาพี่น้องโอเคขันจัน Help me pick so we can move on. Yeah, let's get out of here. Yeah, hurry up, pick so you can hurry up, There's go. You right uh, can pick flowers too. We're going to pick these guys, look at that. They've been chopped off by the... <laughs> Actually, I put the seed. แดดวิบริงไรออสเตรเลีดซีดและโฮมดิฟเดโครเรใช้จะไฟใช้โดนสปาบริเวณไม่เห็บซำใช้โดนสปา It's too hot in here. แดดหวนพี่น้องค่ะ Give you more r o o ช่ชี่งเห็บเปรนเดจะเรนเรียนฮอตเด็มัตรุ่ม grow up good ยอดพอขายงามพี่น้อง สองใยเพื่อนแกเก็บน้ำอยอะมากนี่ดอกเนะี่ยเก็บดอกกันบ้านเคยกินดอกเนาะจา้าแต่ว่าเห็นหั่นโมเพิ่นเก็บเนะาะจ้านั่งก็เลยเก็บล่องไปกินเบิองไอ้สีไอ้นี่ยอะไรเฮียเห็นด้านน่มามัดดัานสีมสัด เนี yeah, yeah, We, stop airport, but ่ยเราวอร์ชุดสต็อปพกแแอร์ฟอนด์บัตต้ทูโคร์เดอรถแอนด์วิค้าดวอเลกไรกันโนบอดี้เนเวอร์พิกเนาะแอนดัตเทียอินัทมาอว์ดีซีนีนาอินัทเดอร์โรสเดอร์โรส Let's see if we hit this road. I think we go out over there to the car. Let's try walk here. น้องมึงเนี่ย hmm. ก็เดินรู้เจอเนาะจ้าพ <huh> ี่น้องจ้ากับเป็นสมุนไพรเป็นยาไปเห็ดยาไปเห็ดเพิ่งว่านอกจากดอกหรือว่าใบนอกจากขย้ำขย้ำขย้ำ เอาท่าน้ำขัน้นน้ำค่ายเนาะจะมาลงสากัดต่อยจะเบิ่งเห็นยูซีเด็ดสลัดบีเนาะสลัดบีเนียเสียสลัดบี e ล็เก l พราว sugar from flower yes yeah, beautiful yellow everywhere slide อะไ้กับฟูนไซ as why too many bee โอ้ oh my goodness อากาศก็ฮอนเนาะจ้ะเก็บเพชรมองนี้ก็ได้ไอหย่อนยาย่อนตะ,ะเตียนเนาะจ้ะพี่นอ้องจ้ะแล้วก oil, ็ได้เฮ็ดก็เดินอ้อยเติมมัชรูมเนาะจ้ะสำหรับดาดามีคิดแน่ใจว่าดาียเอาไปมุกพี่น้องเอาไปมุกเนาะจ้ะมึงเนี่ย แค่พี่น้องจะห้อนก็ห้อนดาขอจบคลิปนี้ซ้ำนี้นาอกจ้าเดี๋ยวสิไปรอมึงปลาหม่องไม้นาอกพี่น้องอากาศห้อนสิีอะได้ซ้ำใดบุจังได้ก็ขอบคุณทุกการรับชมทุกกำลังใจด้วยจ้าแล้วพอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ